สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่อง จิงเกิ้ล แจงเกิล คริสต์มาสมหัศจรรย์ค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี 2020 เรื่องราวเริ่มต้นที่ ในคืนก่อนวันคริสต์มาสคุณยายได้นำหนังสือนิทาน สิ่งประดิษฐ์ของเจโรนิคัสแจงเกิลออกมาเล่าให้หลานๆฟังว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในปีเก่าก่อน ย้อนไปในอดีต ยังมีชายที่มหัศจรรย์กว่าใครคนไหน เขามีนามว่าเจโรนิคัสแจงเกิลตั้งแต่เริ่มก่อร่างสร้างตัว มันสมองของเขาไม่เคยเลยที่จะหยุดหมุน เขาสร้างสิ่งประดิษฐ์อันน่าทึ่งออกมามากมาย และทำให้คนทั้งเมืองถึงกับต้องทึ่ง ทุกอย่างในร้านล้วนมีชีวิตราวกับมีเวทมนต์ เจโรนิคัสได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับศิษย์เอกของเขากัสตอฟสันที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ด้วยฝีมือของเขาตอนนี้หนทางยังคงอีกไกลขณะเดียวกันวัตถุดิบสุดท้ายที่แจงเกิลรอมานานก็ส่งมาถึง เขาจึงได้นำมันไปสร้าง สิ่งประดิษฐ์ที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกทันที คือหุ่นที่มีชีวิตจิตใจ และความนึกคิดเป็นของตนเอง เจโรนิคัสรู้สึกตื่นเต้นมาก ภรรยาและลูกของเขาก็ตื่นเต้นเช่นกัน สักพักหนึ่งกัสตอฟสันก็ได้เดินเข้ามา เขาก็รู้สึกทึ่งมากที่ผลงานชิ้นเอกของอาจารย์สำเร็จแล้ว เจโรนิคัสจึงได้พูดออกมาว่า อีกไม่นานก็จะมีเป็นล้านตัวสำหรับเด็กทุกคนในโลกนี้ หุ่นดิเอโกที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดออกมาว่า ฮะ มีผมเป็นล้านเลยเหรอ แต่ผมมีตัวเดียว แต่เจโรนิคัสก็ไม่สน แล้วเขาก็ออกไปฉลองกับครอบครัว โดยฝากให้กัสตอฟสันดูแลเพื่อนใหม่ กัสตอฟสันกับหุ่นดิเอโกจึงได้พูดคุยกัน ดิเอโกนั้นก็รู้สึกแย่มากที่เจโรนิคัสจะสร้างเขาเพิ่ม เขาจึงได้พูดกล่อมกัสตอฟสันยั่วยุให้เขาขโมยหนังสือสิ่งประดิษฐ์ของอาจารย์ ออกไปสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยกัน จนกัสตอฟสันเผยด้านมืดออกมา ลงมือขโมยหนังสือพร้อมกับพาดิเอโก้ไป เจโรนิคัสที่กลับมาเห็นก็ถึงกับใจสลายวิ่งออกไปตามหาพวกเขา แต่ก็ไม่พบ เจโรนิคัสจึงได้พยายามบอกตำรวจว่ากัสตอฟสันทำอะไร แต่เขาไม่มีหลักฐานจึงเอาเรื่องอะไรไม่ได้ ดังนั้นเจโรนิคัสที่เป็นคนคิดบวก จึงได้กลับไปทำสิ่งประดิษฐ์เหมือนเช่นเคย แต่ครั้งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม เขาดูจะหาน็อตตัวที่เหมาะสมไม่ได้ และปีแล้วปีเล่าลูกค้าก็น้อยลงเรื่อยๆหนี้สินก็เพิ่มพูน เจโรนิคัสได้แต่นั่งมองดู ในขณะที่หนังสือที่ถูกขโมยไป ได้เปลี่ยนลูกศิษย์ที่เคยภักดีต่อเขา ให้กลายเป็นนักประดิษฐ์ของเล่นที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่เจโรนิคัสก็ปฏิเสธที่จะยอมแพ้ เพราะยังไงยอดนักประดิษฐ์ก็ต้องเป็นยอดนักประดิษฐ์วันยันค่ำแต่แล้วเรื่องที่แย่กว่านั้นก็ได้เกิดขึ้น ดูเหมือนว่ามนตราวิเศษได้หมดไปจากตัวเขาแล้ว และไม่นานหลังจากนั้นทุกอย่างก็เลือนหายไป เขาได้เสียภรรยาไปเจสสิก้าลูกสาวของเขาจึงได้พยายามจะเติมเต็มช่องว่างนี้ แต่ทว่าช่องว่างนี้มันใหญ่เกินไป จนเจสสิก้ารู้สึกว่าเธอไม่เพียงแต่เสียแม่ไปแต่ยังได้สูญเสียพ่อไปด้วยทั้งเจ็บปวดและพ่ายแพ้ร้านของเล่นของแจงเกิลที่เต็มไปด้วยความฝันและความมหัศจรรย์ไม่มีอีกแล้วเจโรนิคัสยังได้สาบานว่าจะไม่ประดิษฐ์ของเล่นอีกต่อไปจนเวลาล่วงเลยผ่านไป 30 ปีต่อมาเจโรนิคัสได้ทำให้ร้านของเขากลายเป็นโรงจำนำแต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงคุณเดลาคอยคนจากธนาคารเจ้าหนี้เก่าแก่ของเจโรนิคัสก็ได้เดินทางมาที่ร้านทวงถามถึงสิ่งประดิษฐ์ที่เจโรนิคัสเคยสัญญาไว้สิ่งประดิษฐ์บางอย่างที่จะทำให้ธนาคารเห็นว่ามันคุ้มค่าในการลงทุนเจโรนิคัสจึงได้กล่าวขอเวลาเพิ่มแต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วคุณเดลาคอยจึงได้พูดออกมาว่าถ้าหากถึงคริสต์มาสคุณยังคืนเงินที่กู้ไปไม่ได้หรือสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่จะปฏิวัติโลกอย่างที่สัญญาไว้ไม่ได้ธนาคารก็จำเป็นที่จะต้องยึดร้านซึ่งมันก็เหลือเวลาเพียงแค่อีก3วันเท่านั้นเขาจึงได้นึกถึงสิ่งประดิษฐ์ลับของเขาแต่ทว่าบางอย่างก็ขาดหายบางคนได้หายไปเขานั่งลงเขียนจดหมายหลายรอบแต่เจโรนิคัสคิดคำพูดไม่ออกเพราะดูเหมือนว่าคำว่าพ่อขอโทษยังไม่ถูกประดิษฐ์ขึ้นในตอนนั้นในหน้าของเจสสิก้าถึงแม้ตอนนี้เธอจะย้ายมาอาศัยอยู่ในที่ห่างไกลแต่ในใจของเธอก็ยังคงต้องการความรักจากพ่อและตอนนี้เจสสิก้าก็ได้มีลูกสาวที่แสนฉลาดคนหนึ่งนามว่าเจอนี่เธอเป็นเด็กที่รักการประดิษฐ์มากและยังเป็นอัจฉริยะเหมือนกับตาของเธอเจสสิก้าจึงได้สัญญากับเจอนี่ว่าวันหนึ่งเธอจะพาเจอนี่ไปเยี่ยมที่ร้านแต่มีข้อแม้ว่าพวกเธอต้องได้รับเชิญเท่านั้นและแล้ววันนั้นก็มาถึงจดหมายจากแจงเกิลได้ส่งมาถึงลูกสาวเจสสิก้าจึงได้ส่งเจอนี่ให้ไปที่ร้านเจอนี่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเธอแทบอดใจไม่ไหวเพราะการเดินทางที่แสนมหัศจรรย์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วแต่เมื่อเธอไปถึงเจโรนิคัสกลับไม่ยอมรับเจอนี่เป็นหลานของเขาไม่ว่าเจอนี่จะโชว์จดหมายยังไงเจอนี่จึงได้ถือวิสาสะเข้าไปในร้านนำรูปแม่ในวัยเด็กให้เจโรนิคัสดูเจโรนิคัสจึงได้ย้อนนึกถึงความหลังจนใจอ่อนยอมให้เจอนี่อยู่ได้แต่เธอต้องเซ็นยินยอมปกปิดข้อมูลเพื่อป้องกันความคิดวิเศษส่วนบุคคลหรือห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้นเจอนี่ก็ยอมทำตามเซ็นลงชื่อด้วยปากกาล่องหนแล้วเจอนี่ก็สวมกอดเจโรนิคัสพร้อมกับพูดออกมาว่าหนูขอเลือกว่าคุณตาเจได้ไหมคะแล้วเธอก็หอมแก้มคุณตาชุดใหญ่จนคุณตาตั้งรับไม่ทันในหน้าของกัสตอฟสันเมื่อถูกผลักดันด้วยความโลภและความกระหายอำนาจของดิเอโกอาณาจักรของกัสตอฟสันก็พังงาดเป็นเวลาเกือบ30คริสต์มาสที่เขาขายผลงานจากสิ่งที่เขาขโมยมาจนกระทั่งมันไม่เหลืออีกดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากกลับไปใช้ สิ่งประดิษฐ์ที่เขาคิดเองแต่มันก็ไม่เป็นดังหวังสิ่งประดิษฐ์ของเขาพังไม่เป็นท่าเหมือนเมื่อ30 ปีก่อนดิเอโกจึงได้แนะนำให้กัสตอฟสันกลับไปหาเจโรนิคัสเพื่อขโมยผลงานของเขาอีกครั้งในหน้าของเจโรนิคัสขณะที่เขากำลังนั่งทำงานอยู่เจอนี่ก็ได้เข้ามาแนะนำค่าสมการที่ต้องปรับเจโรนิคัสจึงได้ทดสอบเจอนี่นำโจทย์ค่าสมการยากๆออกมาให้เจอนี่ดูเจอนี่ก็ตอบได้หมดเธอยังได้แสดงพรสวรรค์เวทมนต์ที่อยู่ในตัวของเธอให้ตาดูเจโรนิคัสจึงถึงกับทึ่งแต่เขาก็ยังคงไม่ยอมรับเดินออกไปแต่เจอนี่ก็ไม่ยอมแพ้เธอได้เดินสำรวจภายในบ้านจนได้พบกับห้องประดิษฐ์สักพักหนึ่งเอดิสันเด็กหนุ่มที่ชื่นชอบผลงานของเจโรนิคัสจนอ้างตัวว่าเป็นผู้ช่วยก็ได้ตามขึ้นมาทั้งสองจึงได้แนะนำตัวกันแล้วเจอนี่ก็เดินตามหาของต่อจนเธอได้พบกับของที่เธอตามหาเธอจึงได้ตัดสินใจจะลงมือซ่อมมันแล้วเจอนี่ก็นำเครื่องควบคุมที่คุณตากำลังสร้างมาใส่ลงตรงกลางอกของของเล่นนั้นจนสักพักหนึ่งของเล่นชิ้นนี้ก็มีชีวิตขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์มันยังได้เลียนแบบคำพูดของเจอนี่เจอนี่ที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกตกใจมากรีบวิ่งไปหลบแต่เมื่อเธอเห็นว่าไม่เป็นอะไรเธอก็ค่อยๆคลานออกมาแนะนำตัวกับของเล่นชิ้นนี้ของเล่นชิ้นนี้ก็ตอบว่าฉันชื่อบัดดี้เจอนี่จึงได้เอ่ยถามว่าทำไมเธอถึงไม่ทำงานให้ตาของฉันล่ะบัดดี้ก็ตอบว่าฉันทำงานมาตลอดแค่ต้องการใครบางคนที่ยังเชื่อจากนั้นบัดดี้ก็ล่องลอยขึ้นไปพร้อมกับทำให้เจอนี่และเอดิสันลอยขึ้นไปด้วยเจอนี่ก็รู้สึกมหัศจรรย์ใจมากบินเล่นอย่างสนุกสนานขณะเดียวกันกัสตอฟสันที่อยู่อีกฟากตึกก็ได้แอบมองพวกเขาด้วยเขาซึ่งตกใจมากและตาลุกวาวทันทีแต่แล้วเมื่อคุณตาเดินเข้ามาบัดดี้ก็หยุดทำงานความเชื่อได้หายไปเจอนี่จึงได้พยายามอธิบายทุกอย่างให้คุณตาฟังแต่เจโรนิคัสก็ไม่ยอมเชื่อแถมยังได้ไล่เจอนี่ออกไปเจอนี่ก็รู้สึกเสียใจมากจากนั้นกัสตอฟสันก็ได้เข้าหาเจอนี่พยายามพูดหว่านล้อมเธอให้เธอนำของเล่นออกมาแต่เจอนี่ก็ไม่ตกหลุมพรางง่ายๆรีบวิ่งกลับร้านไปวันต่อมาเจโรนิคัสก็เก็บของภายในร้านเตรียมย้ายออกเจอนี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้คิดหาวิธีทำอะไรสักอย่างเธอได้เริ่มจากการปาหิมะใส่คุณตาจนคุณตาทนไม่ไหวคำนวณวิถีปาหิมะใส่เธอกลับแถมเขายังได้ขอให้เด็กแถวนั้นมาช่วยเป็นทีมเขาด้วยจนจากการปาเล่นได้กลายเป็นสงครามหิมะขนาดย่อมเจโรนิคัสนั้นก็รู้สึกสนุกสนานมากขณะเดียวกันกัสตอฟสันก็ได้มาที่ร้านเขาได้จับตัวดิเอโก้ไว้พร้อมกับพาบัดดี้ไปเจอนี่ที่กลับมาเห็นจึงได้ตัดสินใจ จะไปชิงบัดดี้กลับมา เธอกับเอดิสันจึงได้แอบขึ้นรถส่งจดหมาย เดินทางไปที่โรงงานของกัสตอฟสันแอบเข้าไปในนั้น ในหน้าของเจโรนิคัส เมื่อเขากลับมาเห็นว่าเจอนี่หายไป เขาก็รีบออกตามหาเธอทันที จนได้ไปเห็นใบประกาศขายบัดดี้ เขาจึงได้ขอให้คุณจอห์นตันขับรถไปรษณีย์ไปส่งที่โรงงานทันที ขณะเดียวกันกัสตอฟสันก็ได้เปิดตัวบัดดี้ต่อผู้ซื้อ แต่แล้วบัดดี้ก็ไม่ยอมทำงาน เพราะไม่มีใครเชื่อ ผู้ซื้อทุกคนจึงต่างพากันหัวเราะเยาะเขา พร้อมกับพากันเดินออกไปกัสตอฟสันจึงรู้สึกหัวเสียมาก สั่งให้พนักงานนำบัดดี้ไปที่โรงบดขยะ เจอนี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้รีบวางแผน ใช้ตัวเองเป็นตัวล่อ และให้อดิสันแอบพาบัดดี้ออกไป ทั้งคู่นั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองออกมาได้ดี จนสามารถแอบพาบัดดี้ออกมาได้ พวกเขาจึงได้รีบตรงไปที่ช่องพัดลม แต่แล้วจู่ๆพัดลมขนาดใหญ่ก็เริ่มทำงาน โชคดีที่เจโรนิคัสผ่านมาได้ยินเสียงของทั้งคู่พอดี เจอนี่จึงได้กล่าวขอร้อง ขอให้คุณตาช่วย แต่เจโรนิคัสก็คิดว่าตนคงไม่สามารถทำได้ เจอนี่จึงได้พูดให้กำลังใจตา พูดให้ตากลับมามีความเชื่อ เจโรนิคัสจึงได้ตั้งสติทำสมาธิจนในที่สุดเขาก็สามารถใช้เวทมนต์ได้อีกครั้ง เขาจึงได้คำนวณค่าสมการความเป็นไปได้ จนได้ค่าความเร็วที่สามารถเลื่อนผ่านใบพัดออกมา เขาจึงได้ตะโกนบอกเจอนี่ เจอนี่ก็รีบทำตามทันทีเล่นลังไม้เลื่อนออกไป ตามมาด้วยกองไฟจากแรงระเบิด และด้วยความเชื่อของทั้งสอง บัดดี้ก็ได้มีชีวิตขึ้นมา ช่วยควบคุมความเร็วของรถเลื่อน จนทั้งคู่พุ่งผ่านใบพัดใหญ่รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเจอนี่กับดิเอโกจึงได้รีบตรงเข้าสวมกอดคุณตา จากนั้นพวกเขาก็ขึ้นรถไปรษณีย์รีบหนีออกจากโรงงานนี้ไปกัสตอฟสันก็ได้แต่มองอย่างโกรธแค้น เมื่อพวกเขากลับไปถึงร้าน สภาพของบัดดี้นั้นก็พังเละเจอนี่จึงได้กล่าวขอให้คุณตา ช่วยซ่อมบัดดี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่คุณตาก็ทำไม่ได้ เจอนี่จึงได้พูดออกมาว่า ตาทำได้สิคะ ตาเป็นยอดนักประดิษฐ์มือหนึ่ง ตาทำได้ทุกๆอย่าง เจอนี่ยังได้บอกความจริงว่า ที่จริงแล้ว เธอเป็นคนเขียนจดหมายส่งถึงแม่ โดยลงชื่อตา เพื่อให้เธอได้มาที่นี่ เพราะตลอดเวลาคุณแม่เอาแต่บอกว่าที่ร้านนี้มันมหัศจรรย์แค่ไหน และตาก็มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นเหมือนกับเธอ แล้วเจอนี่ก็ตรงเข้าสวมกอดคุณตา พร้อมกับบอกว่าหนูรักตาค่ะ คุณตาเจ เจโรนิคะจึงได้มีกำลังใจฮึดสู้อีกครั้ง เขาจึงได้ตัดสินใจ ลงมือซ่อมบัดดี้และขณะที่เขากำลังลงมืออยู่เจสสิก้าก็ได้ตรงเข้ามา พูดบอกพ่อว่า คือหนูว่าจะมารับเจอนี่เร็วหน่อย หวังว่าแกจะไม่กวนพ่อเกินไปนะ เจโรนิคะจึงได้เอ่ยพูดคำที่เก็บซ่อนในจิตใจของเขามานานออกไป คือคำว่าขอโทษ เขายังได้โชว์จดหมายที่เขาเขียนถึงลูกทุกวัน แต่ไม่กล้าส่งให้เจสสิก้าดู เพราะด้วยเรื่องที่ผ่านมาเจโรนิคัสก็รู้สึกผิดมาตลอด เขาเลยไม่แน่ใจว่าลูกจะยังอยากคุยกับเขาไหม เจสสิก้าที่ได้อ่านจดหมายจึงถึงกับน้ำตาคลอแล้วทั้งสองก็พูดคุยปรับความเข้าใจกันเจโรนิคัสก็สวมกอดลูกสาวเจสสิก้าก็ร้องไห้ออกมาเธอจึงได้คิดเปลี่ยนใจขออยู่กับพ่อในช่วงวันหยุดคริสต์มาสนี้เจโรนิคัสก็ยินดียิ้มออกมาแล้วเจสสิก้าก็ช่วยพ่อของเธอซ่อมบัดดี้มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากบรรยากาศที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานทั้งสองได้ช่วยกันซ่อมบัดดี้จนถึงเช้าเจอนี่ที่ตื่นมาเห็นก็รู้สึกดีมากรีบตรงเข้าสวมกอดคุณตาและแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายเจโรนิคัสก็ใส่กล่องควบคุมลงไปในร่างของบัดดี้พร้อมกับทำใจเชื่ออย่างสุดหัวใจทันใดนั้นบัดดี้ก็เริ่มมีปฏิกิริยาเจโรนิคัสจึงได้พูดออกมาว่าบัดดี้ดีใจที่แกตื่นบัดดี้ก็ตอบว่าดีใจที่ได้ตื่นแต่แล้วอยู่ๆกัสตอฟสันก็ตะโกนเรียกเจโรนิคัสเมื่อเจโรนิคัสลงไปตำรวจก็ตรงเข้าจับตัวเขาทันทีเพราะกัสตอฟสันแจ้งตำรวจว่าเจโรนิคัสขโมยผลงานของเขาไปแถมเขายังได้โชว์ผังออกแบบให้ตำรวจดูเป็นหลักฐานเจอนี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้ฉีกหน้าเขาโดยการนำผังออกแบบนี้ส่องแสงสีฟ้าให้ตำรวจดูจนได้เห็นข้อความลับปรากฏขึ้นมาว่าทรัพย์สินของเจโรนิคัสแจงเกิลแล้วเจอนี่ก็พูดออกมาว่าหลังจากที่หนูได้เจอกับคุณกัสตอฟสันหนูก็กลัวว่าคุณจะขโมยบัดดี้ 3,000 ไปดังนั้นหนูเลยทำสัญลักษณ์ไว้เป็นหลักฐานกัสตอฟสันจึงถึงกับพูดไม่ออกดิเอโก้ก็เปลี่ยนสีทันทีพูดต่อว่ากัสตอฟสันออกมาพร้อมกับหันไปขอร้องเจโรนิคัสเจโรนิคัสจึงได้หยิบดิเอโก้ขึ้นมาพร้อมกับพูดบอกว่าในที่สุดเด็กๆทั่วโลกก็จะได้รักนายหลังฉันแก้โปรแกรมนายแล้วเจโรนิคัสก็กดปิดสวิตช์ดิเอโก้แล้วตำรวจก็จับกัสตอฟสันไปสักพักหนึ่งคุณเดลาคอยก็ได้เดินเข้ามาเขาจึงได้เห็นบัดดี้สิ่งประดิษฐ์ที่จะสามารถปฏิวัติโลกนี้ได้เขาจึงได้กล่าวชมเจโรนิคัสออกมาแถมยังได้สัญญาจะให้เงินทุนช่วยไปตลอดชีวิตแล้วบัดดี้ก็ทำให้เจโรนิคัสลอยขึ้นไปบินเล่นในร้านจนทุกคนที่ผ่านมาเห็นต่างพากันให้ความสนใจและแล้วทุกอย่างที่ถูกขโมยไปจากเจโรนิคัสก็ได้ถูกส่งคืนให้แก่เขาและทุกคนก็หัวเราะร้องเพลงและเต้นรำเหมือนกับเปลวไฟที่อยู่ตรงนั้นดูให้ดีหลานเห็นหรือยังแล้วคุณยายก็แหวกผมให้หลานดูกิ๊บเฟืองไข่ลานแบบเดียวกับเจอนี่จนทำให้รู้ว่าคุณยายก็คือเจอนี่หลานทั้งสองจึงได้สงสัยว่าทำไมคุณยายเพิ่งจะมาบอกเอาตอนนี้เจอนี่ก็ตอบว่าก็ยายต้องรอตอนที่หลานต้องการมันที่สุดตอนที่หลานพร้อมแล้วสำหรับเวทมนต์แล้วบัดดี้ก็ได้บินมาพร้อมกับเผยให้เห็นโรงงานที่ยิ่งใหญ่และเจอนี่ก็พูดออกมาว่ายายว่าถึงเวลาไปเยี่ยมที่นั่นแล้วล่ะแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่อง Jingle Jangle คริสต์มาสมหัศจรรย์เป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย